จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนผู้ติดตาม TikTok เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยทำได้จริงนะคะสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มผู้ติดตาม TikTok ค่ะ เราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ TikTok ค่ะในการเพิ่มฟอลหรือสามารถใช้ username นะคะในการเพิ่มฟอลได้ ซึ่งอุ้มก็จะสอนวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ รับรองว่าดูคลิปนี้นะคะ สามารถเพิ่มผู้ติดตามได้เลยทันที เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะไปแอดเพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม ไลน์ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ วันนี้นะคะอุ้มก็จะซื้อบริการปั๊ม ฟอล TikTok นะคะ ทางร้านเนี่ยก็บอกเราว่า ฟอล TikTok มี สอง ประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง บัญชีคนไทยล้วนกับ สอง บัญชีคนต่างชาติค่ะ ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะ ฟอล TikTok บัญชีคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย คน ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ไปจนถึง สองหมื่น เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ มีรูปธงชาติไทยก็แปลว่าเป็น TikTok คนไทยเนาะ เริ่มต้นที่ สามสิบ คน ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะขอลอง TikTok บัญชีคนต่างชาติก่อนค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ สองร้อย ฟอลเนาะ หลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ซึ่งเอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็สแกนจ่ายเนาะ พอโอนเงินเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะถามหาชื่อ ไอ ดี ของ TikTok เรากับข้อสองนะคะ จะขอลิงก์ TikTok ของเรา เพื่อนๆสามารถเลือกให้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ เปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมานะคะ จากนั้นไปตรงหน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ กดคำว่า Edit Profile เลย จากนั้นนะคะ มองในวงกลมสีแดงๆที่อุ้มทำให้ดูเนาะ ตรงนี้แหละค่ะ คือชื่อ username ของ TikTok ของเรานะคะ ให้เรา copy ตรงนี้นะคะ ส่งแอดมินค่ะ ก่อนเริ่มปั๊มฟอลนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อน ยอดเดิมของอุ้มมีอยู่ที่ สามพันห้าร้อย follow นะคะ แล้วก็อุ้มซื้อเพิ่มไปอีก สองร้อย เนาะ หลังจากนี้นะคะ เราไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ สามพันห้าร้อย ค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ายอดขยับขึ้นแล้วนะคะ เป็น สามพันแปดร้อย พอมีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดฟอลของเราก็ขึ้นครบแล้วค่ะ สามพันสองร้อยเก้า ค่ะ ยอดขึ้นไวภายหนึ่งนาทีเท่านั้นเลยค่ะเพื่อนๆ พอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานแบบนี้ด้วยค่ะ
จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนผู้ติดตาม TikTok เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันอย่างแน่นอน อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เขามีชื่อว่าร้าน Follow for Shop เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยขึ้นให้ดูตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ และคนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้เราชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ